ครม.เมื่อวานนี้ที่รัฐมนตรีในส่วนของพรรคภูมิใจไทยก็
อืม ยกยวงเลยนะอืม
ลาเลยค่ะแบบออกแนวแบบหยุดสไตรค์หรือเปล่า
อืม เออ เออ
<laughs> นะคะ ก็ปมประเด็นเรื่องนี้ล่ะค่ะว่าการขยายสัญญารถไฟฟ้าสายสีเขียวนะคะ
อืม เขียวอืม
ก็ระหว่างทางกทมกับบี
อืม
ที เอส ซี นะคะซึ่งกทมก็ในส่วนนี้ก็คือจะต้องเป็นกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้เสนอให้ครม.พิจารณานะคะ
อืม อืม ครับ
ก็แลก สามสิบ ปี ยืดออกไปอีก
อืม
สามสิบ ปีนะคะ
อืม
แลกกับการเก็บค่าโดยสาร หกสิบห้า บาทตลอดสายนะคะ แล้วก็ขณะเดียวกันก็คือจะมีเรื่องของหนี้ของกทมอีกด้วยนะคะ
อืม อืม อืม
ก็วันนี้คงจะมาคุยกันสักนิดหนึ่งนะคะ ว่าปมร้อนตรงนี้
ครับ มันคือยังไง
นะคะ มันคืออย่างไร แล้วก็ตกลงแล้วใครได้ใครเสียกันแน่นะคะ
อืม
แล้วก็มันมีทางออกหรือเปล่านะคะ
อืม
วันนี้ก็
ครับ
ไปคุยกันกับดรสามารถราชพลสิทธิ์รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะคะ
อืม
และท่านก็เป็นอดีตรองผู้ว่ากทมด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับผมอืม
ค่ะ ค่ะ อ่ะ ดรสามารถค่ะ เอาเบื้องต้นก่อนโรงเรียนถามว่า
อืม
คือในมุมมองของดรสามารถเนี่ยคือหลักของการ
อืม อืม
แลก สัมปทาน อายุสัมปทาน
เนี่ย อืม
กับหนี้
อืม
แล้วก็
มันทำได้ไหม <laughs> อืม
เรื่องของ ค่าโดยสารที่ตรึงไว้ที่
อืม
หกสิบห้า บาท ซึ่งก็มีหลายคนบอก
อืม
โอ้ มันน่าจะต่ำกว่านั้นได้นี่นะคะ
อืม
ตรงนี้เราเรามองว่ามันเป็นมันมันเราเห็นด้วยไหมคะ
อืม
ค่ะ
คืออย่างนี้ครับ
ค่ะ
เราเป็นหนี้เขาเราไม่มีเงินไปใช้หนี้เขาโดยหลักการเราต้องเอาเวลาไปใช้แทนครับ
อืม อืม อืม
อื
อืม
ม
ตอนนี้จำนวนมากหนี้ถึงวันนี้ประมาณ สี่หมื่น ล้านบาท และจะเกิดทุกวันวันละประมาณ
สี่หมื่นล้าน
ยี่สิบสี่ ล้านบาทครับ
อืม
อืม
และจะมีหนี้รวมแล้วหนี้ในอนาคตจะมีจนถึง สองห้าเจ็ดสอง ปีสุดท้ายหรือปีสิ้นสุดสัญญาสัมปทานกับ
อืม
บี ที เอส เนี่ย
ครับ
อีก เก้าหมื่น ล้าน สี่หมื่น หรือเก้าหมื่น
อืม
เป็น หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาท ก็ถ้ามองไม่มีเงินครับ
โอ้ย
อืม
ไม่มีเงินทำไงฮะ
อืม
จะรอให้หมดสัญญาสัมปทานกับ บี ที เอส ใน สองห้าเจ็ดสอง
อืม
เราก็ต้องมีเงินช่วงนี้ก่อนครับ ช่วงถึง สองห้าเจ็ดสอง ก่อน แสนสามหมื่น
อืม
ล้านบาท นะ
อืม
แล้วไปเปิดประมูลใหม่ ประมูลใหม่ในปี สองห้าเจ็ดสองหาเอกชนมาเดินรถรายใหม่
อืม
ซึ่งอาจจะทำให้ค่าโดยสารถูกลงก็ได้
อืม อืม
นะครับ
อืม
แต่การทำอย่างนั้นเนี่ยเราต้องมีเงินก้อนอยู่ แล้วอีกอย่างหนึ่งกทมเนี่ยไปทำสัญญาจ้างให้
อืม
บี ที เอส เดินรถส่วนต่อขยายไปคูคต ไปสมุทรปราการไปบางหว่าจนถึงสองห้าแปดห้า
อืม เนี่ย อืม
เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ๆเราก็มายกเลิกสัญญาจ้างนั้นเสียบอก สองห้าเจ็ดสอง
อืม
ที่จะประมูลใหม่ เขาจะฟ้องกทมไหมครับ
อืม
จะมีข้อพิพาทระหว่าง บี ที เอส กับ
อืม
กทมหรือไม่ครับ
อื
นะฮะ
ม
อืม
อย่างนี้ฮะ
อืม
เงินเป็นครับเพราะฉะนั้นพอไม่มีเงินไปใช้หนี้เขานะครับทำยังไงครับหรืออาจจะรอไปจนถึงสองห้าแปดห้าให้สัญญาจ้างสิ้นสุดก่อน
อืม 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 อืม
แต่วิธีการนี้ไม่มีข้อพิพาทระหว่างกทมกับ บี ที เอส แน่นอนแต่ว่าเราต้องมีเงินก้อนต้องจ่ายหนี้
อืม
บี ที เอส สี่หมื่น ล้าน
อืมอืม
และหนี้ที่เกิดขึ้นทุกวันจนถึงสองห้าแปดห้าอีกหลายแสนล้านบาท
เป็นเป็นแสนเลยอืม
อืม
นะครับเป็นแสนครับเพราะฉะนั้นถ้าเลือกสองทางเรื่องนี้ไม่ได้ก็ต้องไปทางเลือกสุดท้ายทางเลือกที่สามก็คือ
อืม อืม อืม
ใช้เวลาแทนเขาแทนเงินครับนะฮะก็ขยายเวลา
อืม
อืม
ให้เขาสามสิบปี
อืม
ตั้งแต่ปีพศสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง
อืม
ถึงสองพันหกร้อยสองนะครับ
โอ
อือฮึ
แล้วก็มีการตั้งกรรมการเจรจากับ
้
บี ที เอส แล้วว่ารัฐบาลจะทำวิธีนี้
อืม อืม
กรรมการก็ประกอบด้วยข้าราชการระดับสูงจากหลายหน่วยงานเช่นปลัดกระทรวงการคลังเลขาธิการสภาพัฒน์ ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณ
อืม อืม
เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาเป็นต้นครับเจรจาต่อรองกับ
อืม
บี ที เอส ว่าเราจะใช้หนี้ให้คุณสามสิบปีนี้ ใช้ใช้เวลาแทนหนี้แทนตัวเงินจะเอา
อืม
อือฮึ
ไหมก็เจรจาตกลงกันได้ครับว่า
อืม
บี ที เอส นี่จะยอมยกหนี้ทั้งหมดนะฮะไม่เก็บหนี้ไม่เรียกหนี้คืนจากกทมนะครับไม่ว่ากี่หมื่นกี่แสนที่ผมพูดแล้วเมื่อสัก
อือฮึ อือฮึ
อืมอืม
ครู่นะครับนั่นข้อ
อือฮึ
อืม
ที่หนึ่ง
อืม
ข้อที่สอง บี ที เอส จะต้องแบ่งรายได้จากค่าโดยสารรายได้ไม่ใช่กำไรนะฮะรายได้
อะไรได้อืม
ให้กทมในช่วงสามสิบปีตั้งแต่สองห้าเจ็ดสองถึงสอง
อืม ไอ้ส่วนที่ขยายไปเนี่ยนะอืม
เอ่อหกสอง
อือฮึ
อืม
นะครับไม่น้อยกว่าสองแสนล้านบาทและถ้าบี
อืม อืม
ที เอส เนี่ยมีผลตอบแทนการลงทุนดีเกิน เก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็ต้องแบ่งรายได้เพิ่มเติมให้อีกนั่นข้อที่สอง
อืม อืม
ข้อที่สาม บี ที เอส เก็บค่าโดยสารได้ไม่เกินหกสิบห้าบาทไม่เกินนะครับไม่ใช่ว่าหกสิบห้าบาทตลอดสาย
อืม
อือฮึ
อืม
เริ่มตั้งแต่สิบห้าบาทถึงหกสิบห้าบาทครับนะ
ก็เรียกว่าไม่เกินอืมอืม
อื
ไม่เกินครับ
ม
อืม
คนใช้น้อยจ่ายน้อยใช้มาก จ่ายมากครับ
อืม
อืม ซึ่งทางรัฐบาลก็เดินมาแนวนี้ใช่ไหมคะข้อสาม
ถูกไหม
เดินแนวนี้ในแนวที่สามครับซึ่งกระทรวงมหาดไทยที่ดูแลกทมอยู่ก็
อืม
วิธีการนี้ครับเสนอไปครม.หลายครั้ง
อืม
อือฮึ
ก็ต้องชี้แจงเพิ่มเติมถูกถอนวาระออกบ้างนะครับ
อืมอืม
จนถึงครั้ง เมื่อเมื่อวานนะครับ
อืม
อือฮึ
เมื่อวานก็ต้องทำข้อชี้แจงเพิ่มเติมที่ผ่านมาผมดูคำชี้แจงของกทมของกระทรวงมหาดไทยก็ดูว่าชี้แจงได้ดีครับ
อืม
แต่กระทรวงคมนาคมก็ยังคงไม่พอใจ
อืม
เออนี่ไงตรงนี้แหละ
นะครับ และคำถามนั้นเหมือนที่ท่านยกว่าก็เป็นคำถามหรือประเด็นเหมือนเดิมครับเช่น
อืม อืม
นะฮะเช่นนะครับ
เออเขาไม่พอใจตรงไหนอืมอืม
บอกว่า ค่าโดยสารเนี่ยมันสูงไปไหมหกสิบห้าบาท
อืม
ผมนี่ก็เห็นด้วยว่าอยากจะทำให้ถูกลงเลยทำได้อย่างไรคุณ
อืม
ชุติภพ
ครับ
นะครับ
อืมค่ะ
อืม
ถูกลงได้เป็นดีนะครับถูกลงได้เป็นดีแต่ว่า
อืม
เออเราจะทำได้อย่างไรกระทรวงคมนาคมควรจะเสนอแนะวิธีการทำมานะครับ
อื ม
อืม
เพราะเราจะไปซื้อสัมปทานคืนก็กี่แสนล้านแล้วครับพอจะซื้อคืนจาก
โอ้ใช่
บี ที เอส เนี่ย
อืมอืม
หุ้นก็จะขึ้นอีกเพราะเขาอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ครับ
อืม โอ้
อือฮึ
อือฮึ
อืมค่ะ
นะครับทำอย่างไรกระทรวงคมนาคมเคยบอกว่าเคยบอกว่าเคยมีข่าวว่าห้าสิบบาทก็มีกำไรแล้วตั้ง
อืม
สามแสนแปดหมื่น ล้านในช่วงสามสิบปีนะ
อืม มันจริงไหมอือฮึ
อือฮึ
ผมก็มาคิดดูว่าการคิดเลขเนี่ยอาจจะมีการคลาดเคลื่อนที่แท้มันขาดทุนประมาณ
อืม
แปดหมื่น ล้านครับ
โอ้
อืม
อืม
แต่ไม่ได้กำไรแล้วเราเปรียบเทียบมาเปรียบเทียบค่าโดยสารของไทยกับต่างประเทศ
อืม ครับ
ต่างประเทศเนี่ยเขาบอกโอ้เขามีรายได้สูงค่าโดยสารต่ำอะไรเนี่ยนะ
อืม
อือฮึ
ดูแล้วของเราแพงกว่า
อืม
แต่เปรียบเทียบกับต่างประเทศโดยตรงไม่ได้เพราะว่าต่างประเทศส่วนใหญ่แล้วลงทุนโดยภาครัฐภาครัฐใส่เงินไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่ใช่เอกชนลงทุน
อืม
อย่างกรณีสายสีเขียวส่วนส่วนหลักส่วนข้างในที่เรียกไข่แดงนั้น
อืม ครับ
หมอชิดไปอ่อนนุช
ไปเอานุชอืม
สะพานตากสินมาที่สนามกีฬาแห่งชาติเนี่ยเป็นการลงทุน
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดย บี ที เอส ครับใช้เงินประมาณ
อ่า
ห้าหมื่นสามพัน ล้านบาทครับ
อื
นะครับ
ม
อืม
แล้วเราเปรียบเทียบโดยตรงไม่ได้อย่างนั้นนะฮะนะครับแล้วก็
อืม
ถ้าเรามองค่าโดยสารจะมองว่าค่าโดยสารสูงสุดหกสิบห้าบาทไปเปรียบเทียบกับของสายสีน้ำเงินซึ่งสูงสุดสี่สิบสองบาทไม่ได้
อืม
อือฮึ
ต้องเปรียบเทียบค่าโดยสารต่อระยะทางหนึ่งกิโลเมตรเหมือนกันครับ
อืม
ปรากฏว่าสายสีเขียวถูกกว่าสายสีอื่นครับ
อืม
อืมค่ะ
อ๋อ
นี่เป็นคำชี้แจงของกทมฮะ
อืม
และมีการทักท้วงมาอีกเอ๊ะเรื่องนี้นะฮะเรื่องที่ผู้บริหารกทมไปทำสัญญาจ้างกับ
อืม
บี ที เอส ให้เดินรถจนถึงปีสองห้าแปดห้าในส่วนต่อขยาย
อืม อืม
และส่วนส่วนหลักด้วยส่วนไข่แดงด้วยตั้งแต่สองห้าเจ็ดสอง สองห้าแปดห้าด้วย
อืม
อันนี้เนี่ยมีคนไปฟ้องร้องไปร้องต่อปปชอยู่ในกระบวนการไต่สวนอยู่แต่โครงการจะขยายกทมจะมีอำนาจขยายได้ไหมตอนนี้นะครับ
อืม อืมอืม
อือฮึ
เรื่องนี้เนี่ยเราเห็นในเมืองไทยมีโครงการที่ถูกร้องเรียนมากมายอยู่ในปปชมากมายถ้าโครงการต้องหยุดสะดุดอย่างนี้
อืม อืม
คนที่เสียประโยชน์ก็คือประชาชนครับนะฮะ
อืม
คนที่ผิดถ้ามีความผิดจริงก็สอบสวนกันไปไต่สวนกันไปแต่โครงการต้องเดินหน้าต่อ
อืม
นะครับ
จะบอกว่าฟ้องโครงการนี้ก็ต้องหยุดโครงการนี้ฟ้องโครงการนี้ก็หยุดโครงการนี้มันก็หยุดไปหมดทุกโครงการเลยใช่ไหมฮะถ้าอย่างนั้นอืม
ครับ ใช่ครับ นั่นเป็นข้อทักท้วงของกระทรวงคมนาคมนะครับแล้วก็มีบวกมาเรื่องเรื่องใหม่เขาบอกกทมยังไม่รับโอนกรรมสิทธิ์จากรฟม
อืม อืม อ่า
รถไฟฟ้าขนส่งมวลชนประเทศไทย
อืม
ส่วนต่อขยายจากแบริ่งไปสมุทรปราการจากหมอชิดไปคูคตเนี่ยเดิมเป็นของรฟม
อืม อ่าฮะ
รฟมลงทุนก่อสร้างและโอนมาที่กทมก
ครับ
อือฮึ
ทมต้องรับภาระหนี้ตามมาด้วยครับแต่
อืม
อืม
เวลานี้กทมยัง ยังไม่สามารถ รับโอนกรรมสิทธิ์มาทั้งหมดนะฮะ
อืม
อือฮึ
เพราะเรื่องภาระหนี้ยังอยู่กับรฟมอยู่นะครับ
อ
อืม
ื
ก็ตกลงค่าใช้จ่ายเขาสร้างว่าเป็นเงินเท่าไหร่ก็รับโอน
ม
อืม
มากทมก็ไปทำสัญญากู้เงินมาจากกับกระทรวงการคลังรับภาระหนี้แทนรฟม
อืม อืม
ก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องยากครับนะฮะถ้าเป็นปัญหาเหล่านี้
อืม
อืม
อือฮึค่ะ
นะครับ
อืม
เอ่อ ตรงนี้ใช่ไหมคะที่บอกว่าเป็นเรื่องของ เอ่อ เอ่อ เอ่อรฟมซึ่งยังเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์
อืม อืม
ในส่วนของที่เป็นเอ่อที่ดินตลอดแนวแล้วก็สิ่งก่อสร้างตรงนี้ใช่ไหมคะที่บอกว่ายังติดอยู่อันนี้ก็คืออีกเป็นอีกปมหนึ่ง
อืม
ใช่ครับ
ไหมคะ
อืม
อืม
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีอีกข้อที่บอกว่าเอ๊ะหลังจากปีสองห้าเจ็ดสองเนี่ย
อืม
บี ที เอส ต้องโอนกรรมสิทธิ์ที่กทมถึงเอ่อสิ่งก่อสร้างต่างๆถูกต้องครับต้องเป็นของกทมหมดและกทมต้องให้ให้เอ่อ
อืม อืม
บี ที เอส อาจจะให้เช่าต่อไปอะไรเนี่ยนะฮะใช้
ค่ะ
อืม
ใช้สิ่งก่อสร้างเหล่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้กทมได้คิดหรือไม่นะฮะที่จะต่อสัญญาสัมปทานให้เขาเนี่ยเพราะ
อืม อือฮึ
อืม
ฉะนั้นถ้ากทมคิดส่วนนี้ฮะ บี ทีเอส
อืม
ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเงินลงทุนเพิ่มขึ้น ค่าโดยสารอาจจะแพงกว่าหกสิบห้าบาทก็ได้ครับ
อื
อ
มืค่ะ
มอืม
ทีนี้มันก็จะมีประเด็นหนึ่งที่เขาตั้งคำถามบอกว่าอ้าวก็
อืม
โอเคอาจจะแบบแลกหนี้กันกับเอ่อเรื่องของเวลาใช่ไหมคะ
อืม อืม
แต่ว่าดูสัญญาสัมปทานเนี่ยมันก็ยังมีอายุเหลืออีกอยู่ก็พอสมควรไหมคะคือมันอาจจะเร่งรีบไปหรือเปล่า
อืม อืม รีบไปหน่อยหรือเปล่าอือหือ
เออหรือว่า
เป็น
จริงๆอ่ามมองยังไงคะตรงจุดเนี้ยค่ะค่ะ
อืม มองไงฮะอือหือ
เป็นข้อสังเกตที่ดีครับ
อืม
อืม
คุณนงวดีนะข้อ
ค่ะ
อืม
สังเกตที่ดีครับในสัญญาสัมปทานเดิมที่ทำกันในปีสองห้าสามห้านะครับก็บอกว่าต้องมีระยะเวลาเหลืออยู่ประมาณห้าปีนะฮะไม่
อืมอืม
ห้าปี
เกินห้าปีถึงจะ
อืม
อืม
ทำแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้
ค่ะ
อืม
อันนั้นเป็นกรณีที่เอกชนหรือ บี ที เอส ขอแก้ไขสัญญา แต่นี่เป็นกรณีที่รัฐบาลในกทมกทมก็ขอแก้ไขสัญญาครับ
อ๋อ อืม อ๋อ
และเมื่อเทียบเทียงกับ โครงการรถไฟฟ้าสายน้ำเงินนะฮะ
อืม
อือฮึ
ก็จะหมดสัญญาสัมปทานในปีสองห้าเจ็ดสองเช่นเดียวกันแต่มีการแก้ไขสัญญาในปีประมาณปีสองพันหกสิบหกสิบครับและ
อืม อืม
อืม
แก้ไขจากสองห้าเจ็ดสองไปยี่สิบปีฮะขยายไปยี่สิบปีจนถึงสองห้าเก้าสองครับก็ทำมาแล้วครับ
อืม อืม อืมค่ะค่ะก็คือมีมีเคสกรณีเทียบเคียงกันแล้วก็ทำมามาแล้วอืม
อืม อืม อืม
และรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินเนี่ยดูไปให้การดูแลโดยตรงของกระทรวงคมนาคมครับ
ค่ะ
อื
อ๋อ
มคมนาคมก็ก็ทำมาแล้วด้วยว่างั้นเนี่ยนะอืม
อ๋อ โอเค ค่ะทีนี้คืออาจจะมีคำถามว่าตรงเนี้ยที่เราต้องมาคุยกันหรือว่าอาจต้องมาแลกหนี้กับเวลากันเนี่ยนะคะ
อืมอืม อืม อืม
ก็ส่วนหนึ่งเป็นเป็นเพราะว่ากทมเนี่ยคืออย่างที่คุณอาจารย์สามารถบอกคือกทมไม่มีตังค์แล้วก็ไม่สามารถที่จะมีสร้างรายได้ต่อไปคือดูแล้วมันไม่มีโอกาสที่จะมี
อืม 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 อืม
รายได้กลับมาเพื่อที่จะใช้คืนหนี้ได้เลยเหรอคะ
อืม
หรือว่า
ใช่ครับเพราะว่าอย่างนี้ครับส่วนต่อขยายเวลานี้จากแบริ่งไปสมุทรปราการเนี่ย
ค่ะ
ครับ
นั่งฟรีครับนั่งฟรีมานานแล้วด้วยจากหมอชิดไปคูคตก็ฟรีครับ
อืม
อืม
กทมไม่มีรายได้จากค่าโดยสารในส่วนนี้มาในขณะที่กทมต้องเสียค่าจ้าง บี ที เอส ให้เดินรถเหรอครับ
อื
อ๋อ
ม
และเป็นภาระหนักไหม
อืมจ้างเขาเดินรถแต่ว่าเก็บตังค์ไม่ได้นี่ละเอออืม
อืม
เก็บตังค์ไม่ได้แต่ต้องเสียค่าจ้างทุกวัน
เออ
อืมอืม
เสียดอกเบี้ยทุกวันดอกเบี้ยงานโยธาที่รับโอนมาจากรฟมฮะ
อืม อืม
อืมอื
อืม
มค่ะค่ะ
อืม
อ่ะทีนี้ถ้าดูตามข้อตกลงที่คุยคุยกันอยู่นี่ในมุมมองของดรสามารถคิดว่ามันเหมาะสมไหมคะสมเหตุสมผลไหมคะ
ครับ อืม อืม
หรือว่าต้องมีอะไรที่มาเขย่ากันอยู่
ส่วนตัว
อืม
ไหมคะอืม
ผมเห็นว่าเหมาะสมที่สุดที่จริงเนี่ยผมต้องการทำให้ค่าโดยสารถูกลงแต่ผมไม่เห็นแนวทางอื่นนะครับแต่
อืม
อืม
ผมเคยคิดครั้งหนึ่งนะครับเมื่อก่อนที่ว่า
อืม
บี ที เอส จะแบ่งรายได้ให้กทมเนี่ย
ครับ
ตลอดอายุสัมปทานที่จะต่อขยายไปสามสิบปีไม่น้อยกว่า สองแสนล้านบาท
อืม
กทมรับตรงนี้น้อยลงเลยไหมเอารายได้เนี่ยไปช่วยค่าโดยสารแต่พอดูแล้วเงินที่มา
เออ
สองแสนล้านบาทนั้นเป็นเงินในอนาคตทั้งนั้นครับเป็น
อืม
future value มาเหลือปัจจุบันเหลือแล้วก็เป็นเงินที่เกิดขึ้นในปีท้ายๆครับจะมีรายได้เยอะ
อ๋อ
อือฮึ
อ๋อ
ต้นๆก็รายได้น้อยครับ
อื
อ่าก็
ม
อืม
ไม่มีเงินไปใช้หนี้อยู่ดี
ก็อยู่ดีอืม
อื
นะครับ
มค่ะ
อืม
อ่ะค่ะ
แต่ผมโดยหลักการผมเห็นด้วยอย่างยิ่งครับให้ค่าโดยสารถูกลงครับนะฮะ
อืม
จะบอกว่าให้รัฐบาลลงทุนเองทั้งหมดนะฮะ
อืม
ก็ค่าโดยสารก็ยังไม่ถูก ยกตัวอย่างเช่นรถไฟสายสีม่วงจากเตาปูนไปบางใหญ่นะครับ
อืม อ่า
ค่ะ
ที่รฟมลงทุนทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ค่าโดยสารก็พอๆกับสายสีน้ำเงินของรฟมสายอื่นคือจากสิบสี่บาทถึงสี่สิบสองบาทเหมือนกันครับ
อืม เหมือนกัน
อืม
ตรงเหมือนกันก็ไม่ได้ถูกกว่าเลยครับ
อืม อืม อืมอืม
และได้รัฐบาลเนี่ยไปช่วยเหลือค่าโดยสารชดเชยค่าโดยสารช่วยจ่ายค่าโดยสารบางส่วนผู้โดยสารมันก็เป็นภาระหนักกับรัฐบาลยกตัวอย่างเช่นรถเมล์ขสมกรถเมล์ร้อนในแปดบาท
ค่ะ
อืม
ค่าโดยสารแปดบาทแต่ต้นทุนมันสูงกว่านี้หรือ
อืม อืม
อืม
รถไฟชานเมืองของการรถไฟ จากหัวลำโพงไป ดอนเมืองห้าบาทหัวลำโพงไป
อืม
รังสิตหกบาทมันถูกแล้วมันต่ำกว่าต้นทุนการให้บริการครับงั้น
อืม
การรถไฟถึงมีภาระหนี้อยู่เพราะให้เขาให้บริการเชิงสังคม
อืม
ขสมกเขามีหนี้หนี้อยู่ครับ
อืม
นะฮะแล้วกทมต้องรับภาระหนี้เช่นเดียวกับหน่วยงานทั้งสองนั้นเลยครับ
ค่ะ อื
อืมอืมเห็นภาพเห็นภาพใหญ่
มค่ะค่ะ ค่ะทีนี้ถ้าเป็นสูตรนี้ที่คุยกันอยู่แต่แต่ว่าอาจจะติดกับจากที่กระทรวงคมนาคมก็หรือว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะคะคือถ้าเป็นสูตรนี้เนี่ยคือหมายความว่าหนี้ของกทม
อืม อืม อืม
ทั้งของที่รับมาจากรฟม
อืม
แล้วก็ทั้งสำหรับที่ค้างกับบี
อืม
ที เอส ไว้อันนี้ก็คือเคลียร์หมดเลยไหมคะดร
อืม
ใช่ครับก็คือตอนนี้
เคลียร์หมดเลย
บี ที เอส ต้องรับภาระดอกเบี้ยไปแล้วตอนท้ายๆเนี่ยกทมเอารายได้บางส่วนมาจ่ายตัวนี้นะฮะจ่ายตัวนั้นไปด้วยเงินต้นนะครับช่วงท้ายๆนะครับ
อืม อืม
นะครับแต่ตอนนี้ บี ที เอส ก็ลงทุนเรื่องระบบรถไฟฟ้าระบบอนัตสัญญาระบบตั๋วระบบสื่อสารเป็นต้นนะครับประมาณ สองหมื่น ล้านบาทเขาจ่ายเงินไปแล้วนะครับ
อ
อืม
ก็ตรงนี้กทมต้องหาเงินมาใช้คืนกันด้วยที่ผมบอกว่าเป็นหนี้ถึงเวลานี้
ืม
สี่หมื่นล้านบาทก็ประกอบด้วยไอ้สองหมื่น สองหมื่นหนึ่งประมาณนี้นะฮะแล้วก็ดอกเบี้ยงานโยธาครับ
อืม
และรวมค่าจ้างเดินรถด้วยถึงเวลานี้ประมาณ
โอ้
สี่หมื่นล้านครับ
อืม
รวมทั้งหมดมันเท่าไหร่กันแน่คะของของกทมที่เป็นหนี้
ที่เกิดขึ้นแล้ว สี่หมื่น ล้านเวลานี้และอนาคต
เกิดขึ้นแล้วสี่หมื่นอืม
อือฮึ
จนถึงปีเจ็ดสองนะฮะเราต้องจ้างเดินรถในส่วนต่อขยายอีกนะครับ
อืม
แล้วก็ต้องเสีย ดอกเบี้ยงานโยธานะครับ
อืม
แล้วก็ การโยธาอีกแล้วต้องเสียกองทุนชดเชยกองทุนรวมของ
ค่ะ
บี ที เอส ที่เรียกว่า บี ที เอส จี ไอ เอฟ นะครับ
ค่ะ
อืม
นะฮะต้องอีกรวมกันประมาณ เก้าหมื่น ล้านเก้าหมื่น
อื
ล้านรวมกับ
ม
สี่หมื่น ล้านที่มีแล้วก็ประมาณ
แสนสาม
สามหมื่น ล้านบาทครับ
อืม
แสนสามหมื่นล้านบาท
อืม อืม
ใช่
อืม
อืม
ครับ
อันนี้ก็คือคำนวณไปในอนาคตต่างๆนานาที่มันจะเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นด้วย
อืม อืม
อ๋อแล้วก็แลกกับ
ใช่ครับ
สามสิบ ปีนี้
อืม
ครับเพราะว่าส่วนต่อขยายที่ผมเรียนให้ทราบแล้วเนี่ย
อืม
เราได้รายได้น้อยครับได้รายได้จากส่วนที่ไปจากสะพานตากสินไปที่บางหว้าเรามีรายได้อยู่เพราะไม่ได้นั่งฟรีนะครับนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
อืมค่ะ
แต่ส่วนไปคูคตไปสมุทรปราการนี้ฟรีครับ
มันฟรี
อืมค่ะ
อืม
ครับ
ทีนี้เนี่ยคือในมุมมองของดรสามารถคิดว่าครม.คือท่านนายกก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวคงจะได้ไปทำข้อมูลแล้วก็กลับมาอีกภายในสองสัปดาห์นะคะ
อืม อืม
<laughs> คิดว่ามีมีทางที่จะตกลงกันได้ไหมคะ
กับคมนาคม
หรือว่ากทมจะไปเคลียร์ตรงจุดไหนที่จะกลับมาให้คำตอบที่แตกต่างไปจากเดิมแล้วก็ตกลงร่วมกันได้อะค่ะ
อืม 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 มีทางไหม
ผมว่าต้องดูว่าคมนาคมจะมีความเห็นอย่างไรหลังจากที่จะเห็นคำชี้แจงของมหาดไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อือฮึ
ซึ่งมหาดไทยก็ต้องดูว่าตรงไหนเป็นช่องโหว่อยู่ตรงไหนที่ถูกท้วงติงอยู่นะครับ
อืม
อือฮึ
ก็ตอบไปชัดเจนไปซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นคำถามเดิมหรือประเด็นเดิมทั้งนั้นนะครับ
อืม อืม
ตามที่ท่านนายกได้พูดนะครับก็ดูว่า
อืม
แต่ผมก็ไม่มั่นใจว่าถ้าตอบมาแล้วอีกครั้งเนี่ย
อืม
คมนาคมจะมีความจะเห็นด้วยหรือไม่
อืม
อืม
นะฮะแต่ผมว่าตามที่ผมติดตามข่าวเขาบอกว่าถ้าอย่างไรก็ตามต้องถึงเวลาเคาะแล้วนะฮะ
อืม
ครม.
อืม
ถ้าเข้าประชุมไม่ไม่ครบเนี่ยเขาเห็นมีการนักกฎหมายก็บอกว่าสามารถเคาะได้ครับ
ถึงจะไม่ครบก็เคาะได้ใช่ไหมอืม
อ่า ตาม อ่าที่พูดที่นักกฎหมายพูดท่าน ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายนะฮะ
ค่ะค่ะ
อืมอืม
รัฐบาลนี่มีผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายเยอะต้องทำด้วยความรอบคอบ
อืม
เพราะกระทรวงคมนาคมก็บอกว่าเอ่อต้องดูกระบวนการข้อกฎหมายมติครม.ระเบียบแล้วก็
อืม
มีหลักธรรมาภิบาลหรือไม่กทมก็ทำถูกต้องทุกอย่าง
อืม อืม
ก็ต้องให้ฝ่ายกฎหมายดูให้รอบคอบผมเห็นด้วยครับต้องทำทุกอย่างให้ถูกต้องเห็นด้วยอย่างยิ่ง
อืม
อืม
ถ้าเห็นว่ามั่นใจแล้วก็ต้องถึงเวลาเคาะอย่าแป๊กอีกครั้งหนึ่ง
อืม
อือฮึ
อืม
อือฮึค่ะ
อืม
ทำไมต้องรีบเคาะล่ะคะไปแบบรัฐบาลหน้าได้ไหมคะหรือว่าให้แบบเคลียร์กัน
อ่า อืม
อะไร
ก่อนทำไมต้องรีบมันมีเงื่อน
อะไรนะครับ
อืม
เวลาเร่งรัดมาเหรอคะหรือว่าทำไมต้องรีบเคาะ
อืม อืม
ช่วงระยะเวลาเนี้ยคะ
อืม
โอ้ยมันมันมันล่าช้ามานานเลยครับมันค้างตั้งแต่
อืม
ปลายปีสองพันหกสิบสองครับ
อ๋อ
อืม
เดิมนั้นเนี่ยคมนาคม จะไม่ได้ผมได้พูดในรายการนี้อย่างฮะคมนาคมเคยเห็นด้วยมาแล้วเมื่อตุลาคมสองพันหกสิบสองครับ
อืม อ๋อตอนต้น
อืม
อีกครั้งแรก
เนี่ยคมนาคมเห็นด้วยว่างั้นอืม
ครับเห็นด้วยบอกให้นำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมครม.พอมีนาคมสองพันหกสิบสามก็เห็นด้วยอีก
อืม อืม อ่าอืม
มิถุนายนสองพันหกสิบสามเห็นด้วยเห็นด้วยมาสามครั้ง
อืม อ่า
พอจะเข้าครม.ในพฤศจิกายนสองพันหกสิบสามกลับไม่เห็นด้วย
ปลายปีหกสามนะเริ่มไม่เห็นด้วย
ตั้งแต่พฤศจิกายนสองพันหกสิบสามจนถึงเวลานี้ไม่เห็นด้วยครับ
จากเห็นด้วยเห็นด้วยมาพอปลายปีหกสามมองทำลายนะปลายปีหกสามมาถึงตอนนี้กลับใจไม่เห็นด้วยว่างั้น
อืม อืม
ถูกต้อง
ลองอ่านอ่านใจเขาดูที่ว่าว่าคมนาคมหรือภูมิใจไทยเนี่ยเขาเขาคิดอะไรอยู่ฮะอืม
เป็นเรื่องที่สลับซับซ้อนครับอันนี้ มีการพูดตั้งข้อสังเกตไม่ได้ผมไม่ได้กล่าวหานะว่าเกี่ยวโยงการประมูลรถไฟฟ้าสายสีส้มส่วนตะวันตกจากบางขุนนนท์ไปถึงศูนย์วัฒนธรรมหรือไม่ครับ
ครับครับ อืม
โอ
เพราะว่า
อืม
้
มีการประมูลกันตอนแรกก็ใช้เกณฑ์หนึ่งตอนหลังมาเปลี่ยนเกณฑ์กลางอากาศอย่างเนี้ยทำให้บี
อืม อ่า
ที เอส เนี่ยเขาไปร้องขอความเป็นธรรม ต่อศาลปกครองต่อศาลอาญาคดีทุจริตครับมีการฟ้องร้องกันอยู่นะครับ
อ๋อ ประมาณนั้น
และ บีที
อืม
เอส เนี่ยเขาเป็นเจ้าของสัมปทานรถไฟสายสีเขียวด้วย
อืม
จะเกี่ยวโยงกับเรื่องนี้หรือไม่
หรือไม่อืม
ไม่ทราบครับแต่ว่า
อืม
รถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงตะวันตกมีการประมูลประมาณสิงหาคม สองพันหกสิบสาม ครับ
อื
อ๋อกรณี
ม
นึกออกไหมครับเมื่อสักครู่
อืม
นึกออกนึกออกอืม
มิถุนายนสองพันหกสิบสาม
อืม
คมนาคมก็เห็นด้วยแล้ว
อืม
พอพฤศจิกายน สองพันหกสิบสาม ไม่เห็นด้วยครับ
โอ
อื
เพราะฉะนั้น
้
ม
ระหว่างมิถุนายนถึงพฤศจิกายน
มีร่องรอยอยู่อืม
สองพันหกสิบสาม มันมีอะไรเกิดขึ้น
อืม
นะครับ
ค่ะ
อืมอืม
อืม
ย้ำอีกครั้งว่าผมไม่ได้กล่าวหานะครับเป็นการตั้งคำถาม
ครับผม ไม่เป็นไรครับท่านเพราะว่าเดี๋ยวยังไงรายการเราก็คงจะต้องสอบถามทางฝากฝั่งของคมนาคมเหมือนกันนะครับ <laughs> เออเออเอาเอาเอา
อ๋อ <chuckles> ค่ะ
เออเออเออ
เอาละค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณดรมากนะครับผมอืม
ด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าท่านผู้ฟังไม่ต้องห่วงไปนะฮะเดี๋ยวเราจะต้องสัมภาษณ์อีกฝาก